ภายหลังจากที่นายเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดส่งสัญญาณว่าเฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจนกว่าเงินเฟ้อจะชะลอตัวลงสู่ระดับเป้าหมายของเฟดส่งผลให้ตลาดมีท่าทีตอบรับในเชิงลบเป็นส่วนใหญ่รวมถึงตลาดหุ้นไทยก็ได้รับแรงกดดันส่งผลให้ปรับตัวลงหลายวันติดต่อกันจากแรงกดดันเรื่องเฟดด้วยเช่นกันประกอบกับปัจจัยเรื่องการเมืองในประเทศของเรารวมถึงการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ก็ส่งผลให้หุ้นที่อยู่ภายในประเทศได้รับแรงกดดันในเรื่องของความเชื่อมั่นด้วยด้านดร.ชาวเก่งชนประธานกรรมการบริหารบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดเปิดเผยสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่าสำหรับธนาคารกลางวัตถุประสงค์ในการดูแลเงินเฟ้อเป็นเรื่องสำคัญหากเงินเฟ้อยังไม่เป็นไปตามเป้าก็ต้องทำต่อตามหน้าที่เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ
คือต้องเข้าใจหน้าที่ของธนาคารกลางอะครับ คือสำหรับเขาเนี่ยวัตถุประสงค์ในการดูแลเงินเฟ้อเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นเนี่ยเขาก็พยายามจะให้ตลาดหรือนักลงทุนเห็นว่าเขายังไม่ทิ้งเรื่องนี้ แม้ว่าดอกเบี้ยจะปรับขึ้นมาสูงแล้ว เรื่องเงินเฟ้อเริ่มลงแล้ว แต่เนื่องจากไอ้เงินเฟ้อที่เป็นเป้าหมายเขาเนี่ยมันยังไม่ลงมาถึงเป้าหมาย เขาก็ยังละทิ้งไอ้ภารกิจอันนี้ไม่ได้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นหรือดูแลเรื่องความน่าเชื่อถือของธนาคารกลางเนี่ยเขาก็ต้องทำอย่างที่เขาทำนะก็คือบอกว่าอาจจะยังต้องขึ้นดอกเบี้ยต่ออันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องทำโดยหน้าที่ครับ ถ้าเขาไม่พูดอย่างนี้สิเราก็จะตีความไปว่าเขาคงไม่ขึ้นแล้วอันนี้จะมีคำถามเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของเขาตามมา
ทั้งนี้ดร.ชาวยังกล่าวเพิ่มเติมว่าตลาดมองโลกในแง่ดีเกินไปเฟดอาจจะต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกซึ่งไม่เป็นไปตามคาดการณ์ของตลาดอาจจะต้องผิดหวังสิ่งที่มองกับสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้สอดคล้องกันเป็นเรื่องธรรมชาติของตลาดเงินตลาดทุน
มีโอกาสที่เงินเฟ้อจะลงช้ากว่าที่ตลาดคาด แล้วก็มีโอกาสที่ตลาดจะผิดหวัง เพราะว่าเฟดเนี่ยอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ย ไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วจบ อาจจะสองครั้งก็ได้ ตลาดคิดเข้าข้างตัวเองไปนิดนึง ผมคิดอย่างนั้นนะงั้นต้องเผื่อใจ ถ้านักลงทุนมองเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็คือนักลงทุนต้องเผื่อใจไว้ว่าตัวเองอาจจะผิด เพราะว่าเหตุการณ์มันไม่เอื้อให้เฟดหยุดอย่างที่เราอยากเห็นเขาหยุด
ขณะที่นักวิเคราะห์บริษัทไอร่ามองปัจจัยภายในประเทศที่อาจส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยว่ายังต้องจับตาการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งมองมีความชัดเจนมากขึ้นจากการที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศรับรองสสทั้งหมดแล้วคาดจะมีการเปิดประชุมสภาไม่เกินวันที่สี่กรกฎาคมและจะเข้าสู่ขั้นตอนการเลือกประธานสภาและนายกรัฐมนตรีต่อไป